บอกว่า ทุกคนต้องเงียบๆนะ ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลเจ๊นุกกดลิงก์ด้านล่างด่วนเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊พูดให้ฟังเดี๋ยวเจ๊พูดให้ฟัง คือที่เจ๊ไปดูดวงมา ที่เจ๊ไปดูดวงมา ที่เจ๊ไปดูดวงมาทุก คือพ่อ พ่อหลักเมืองอ่ะบอกว่า คือเหมือนมีใครไม่รู้ว่าถามพ่อว่าพ่อรัฐบาลงวดนี้ออกอะไร พ่อก็บอกว่า มึงลองตาม มึงลองตามไอ้นี่ดิ มึงก็ตามเลขวันไหว้ครูของพ่อสิ ก็คือวันที่สิบสอง อันนี้ไม่รู้นะแต่พ่อบอกให้ตาม พ่อพ่อที่ดูดวงให้เจ๊อะ พ่อเขาบอกให้ตามหนึ่งสอง เจ๊ก็เลยเอามาเขียน ใส่ใบแนวทาง เนาะ ก็ไม่รู้นะจะมาไหมแต่ก็ตามอ่ะ ก็จะตามให้ถึงที่สุดอ่ะจริงๆ เออก็พ่อบอกอ่ะ พ่อบอก คือเอาตรงหลายคนถามว่าเจ๊เลขมั่วหรือเปล่าหนึ่งสองเอามาจากไหน ไม่มั่วค่ะไม่มั่ว ไม่มั่วค่ะ คือพ่อหลักเมืองที่เจ๊ไปดูดวงเขาบอกให้ มึงลองตามเลขวันที่พ่อ ทำพิธีไหว้ขึ้นไหว้ครูสิ เออ พ่อบอกมึงตามเลยหนึ่งสองพ่อพูดอย่างนี้ เจ๊ก็เลยเอามาให้ทุกคนไง แล้วเจ๊ก็ชอบเจ็ดก็เจิมเจ็ดหนึ่งสองแค่นั้นจบเจ๊ไม่ได้มีเลขอะไรเลยค่ะ ไม่ได้เลขมั่ว เออ แต่ทุกคนต้องเบาๆนะ ลิงก์ด้านล่างทุกคนขา เอาแบบนี้ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะหนึ่งสองอะแต่เจ๊อะ แต่เจ๊อะคือตามตามพ่อบอกพ่อบอกให้ตาม เจ๊ก็เลยตามตามที่พ่อบอก หนึ่งสอง แม่เต็มยัง แม่ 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 แม่โป้ม เออเจ็ดจะมาบ่อยนะ แม่ปุ้มไปไหนวะเนี่ย ตามแต่ไอ้นี่ยัง เท่าไหร่เต็มยัง อ่ะทุกคนเข้าไปรอแนวทางเจนุกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยแนวทางรัฐบาลไทยนะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ โอ้เอาตรงๆแล้วก็ชอบว่ะ ขอให้มานะตามตามจนสุดแล้วอะ
ขออีกสี่สิบคน
เออก็คืองวดเนี้ยพ่อบอกให้ตาม ไม่ใช่ในหรอกไม่ได้เลขมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจับให้จบ เดี๋ยวจับให้จบเลย ปุ่มห้า อ่ะ เดี๋ยวจัดให้หมด ใครไม่อยากรอแคปกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะ ที่ซื้อเลยนะเยอะๆเลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู ใครไม่อยากรอแคปเลขรัฐบาลเข้าลิงก์ด้านล่างได้เลย คือที่ชอบเลยนะ ที่ชอบงวดนี้ถ้าจริงๆอ่ะนะ อ่ะดูดิเจ๊เหมาอ่ะเจ๊ทุกคนขาเจ๊ให้แล้วเจ๊ก็ไปซื้อด้วยนะไม่ใช่ว่าคิดจะให้ทุกคนนะดู ทุกคนดูนะ มาดูดิก็เหมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ๊หายากอ่ะเจ๊ก็เลยได้เนี้ย ดูดิ ก็เลยได้หกหนึ่งสองเนี่ย เจ๊เอาหมดนะทุกคน อันนี้คือเพิ่งเจอเพิ่งได้แล้วก็นี่ได้มาอีก ก็ตามมาหลายงวดอยู่นะแล้วก็ชอบหกเจ็ด ไม่รู้อ่ะแล้วก็ชอบหกเจ็ดด้วยแล้วก็ห้าหนึ่งสองเห็นปะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบใบ สิบใบแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกที่ชอบเหมือนกัน เห็นปะ เจ๊ก็ชอบหกเจ็ดเจ็ดหกเหมือนกันนะ แอบชอบแต่ว่าไม่ได้บอกใครอ่ะ เออไม่ได้บอกใครเลยซื้อติดไว้ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้บอกใครเจ็ดหกหกเจ็ด เออจะประมาณนี้ทุกคนจ๋าใคร ใครนะคะ ใคร อยากได้แนวทางรัฐบาล กดลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ เออแต่ชอบแอบชอบเจ็ดหกอยู่ทุกคนเข้าใจฟิลป่ะ ลิงก์ไม่ติดหรอเออแต่เจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ดอะเป็นเลขส่วนตัวนะ ยังไม่ได้ปล่อยให้ใครดูทุกคนที่ดูไลฟ์สดเจ๊เท่านั้นถึงเห็น เจ๊ยังไม่ได้ให้ใครดูเลยนอกจากหนึ่งสองเห็นปะ เห็นไหม นอกจากหนึ่งสองหนึ่งสองที่เจ๊ไปฟาดมา อันนี้คือเป็นเลขในใจที่เจ๊ชอบอันนี้คือไม่ต้องบอกใครนะ เออ เจ็ดหกหกเจ็ดอันนี้แอบชอบเจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ด แอบชอบส่วนตัว โอ้ยไม่เห่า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 เลย ปิดปิดประตูเลยลูก อันนี้คือความชอบส่วนตัว ใครอยากตามก็ตามนะคะ ชอบส่วนตัวไม่มีอะไรมาก จบ เออจะได้หนึ่งสองมาสิบใบ ก็ซื้อแค่นี้แหละเดี๋ยวซื้ออีกเดี๋ยวไปหาซื้ออีก
ดีมมีคนสั่งของเข้ามาเหรอ
อ่ะทุกคนขา
สองร้อยนุช
ลิงก์ด้านล่างใครเข้าได้รีบเข้าเลย เอออันนี้ชอบอันนี้ทุกคนไม่ต้องบอกใครนะเอารู้แค่นี้พอ อืม เออชอบหกเจ็ดเจ็ดหกจริงๆ
บอสเสร็จแล้วบอสเสร็จ